สวัสดีครับพ่อพี่น้องปองปายโซผู้สวัสดียามเช้า ที่กุรังอุบลสายซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับผมนี่นะครับบรรยากาศ ก่อนทีมงานอุบลสายซาวออนตัวสองจะเดินทางไปที่อุดรธานีนะครับ ไปอำเภอไชยวานนะครับ หน้าที่ว่าการอำเภอเนาะครับเนาะ หน้าที่ว่าการอำเภอไชยวานนะครับ สำหรับงานโตเกียวมิวสิก งาน พรุ่งนี้งานมื้ออื่นนี่แหละครับ พี่น้อง ทีมงานเราจะได้ไปตั้งเวที นะครับ ก็ต้องออกเดินทางตั้งแต่วันนี้นะครับ ตอนนี้ก็พาทีมงาน เตรียมพร้อม เตรียมตัว เตรียมเสื้อผงเสื้อผ้านะครับ เพื่อเดินทาง สู่อำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานี อันนี้นะครับ อาจารย์ขนอมาโกดังโอ้เพิ่งได้เห็นเขาโกดังนะครับ ทีมงาน บนสายซาวร่วมกับเสียงอีสานนะครับได้เดินทางมาเป็นหยังก็ได้เดินทางมาบ้าน เพราะว่างานมื้อนี้อยู่ที่นี่อยู่อำเภอพิบูลมังสาหารเฮานี่นะครับ เออบ่ไกลนะครับแล้วก็เมื่อวานนี่งานเพิ่นยกเลิกบ่ครับเป็นจังไดเอองานยกเลิกเนาะครับเมื่อวานเพิ่นก็ได้เดินทางมาฮอดที่ค่ำๆมาฮอด โกดังเออเพิ่นก็นอนพักมื้อนี้ก็ดังมื้อนี้ล่ะสิเดินทางคือกัน เสียงอีสานเฮาก็สิเดินทางมื้อนี้ครับ ผม เดินทางไปที่ ไอ้นี่สิบกิโลสิบกว่าสิบกว่ากิโลนี่ครับอำเภอพิบูลมังสาหารอำเภอเดียวกันกับ โกดังไซเซาวนี่นะครับเออคนละตำบลเดียวได้ อันนั้นตำบลละเวเนี่ยของผมจะไปตำบลละเว อันนี้ตำบลดอนเจก อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ นี่ครับรถสิบสองล้อติดเครื่องเสียง บนไซเซาว ร่วมกับเสียงอีสาน นี่ ทัวร์คอนเสิร์ตกับเสียงอีสานครับ ตลอดฤดูกาลนี้ เออเส้น นะครับเส้น ปีต่อปีนะครับ ปีหน้าอาจบ่รู้กันสิได้ร่วมทางกับเพิ่นบ่เออเดี๋ยวแต่เพิ่น เพิ่นให้เพิ่นให้ไปนำก็สิได้ไป เพิ่นบ่ให้ไปนำก็บ่ได้ไปแล้วครับเด้อเออแต่ว่าทีมงานเฮาก็อยากไปนำพวกใหญ่ๆ ทั่ว นั่น เต็มเดือนจังซี่แหละครับเต็มเดือนเต็มปีจังซี่แหละครับโอ้เนาะ เออสำหรับเสียงอีสานนะครับเนาะ นี่นะครับรถก็เต็มโกดังเลยครับช่วงนี้บ่มีงานครับเริ่มออกเดินทางกันมื้อนี้นะครับทีมงานออนทัวร์สองก็สิเดินทางไปให้กับโตเกียวมิวสิกที่อำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีนะครับไปที่อำเภอลำลูกกาจังหวัด ปทุมธานีนะครับเนาะ สองมื้อสองคืน ยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสามยี่สิบสี่ก็คงจะเดินทางกลับโกดังคือเก่าเนี่ยครับมานะครับ มีงานหน่อยก็ดีก็บ่มีนะครับเนาะนี่ อันนี้ครับทีมงานเฮาตื่นเช้าได้เบียกหลายตื่นสายได้เบียกน้อยเขาโกดังมากก็จะได้นี่นะครับซ่อมแซมหน่วยไร มีหยังมีพังมีหักก็นี่นะข้านซ่อมไฟซ่อมข้าน ซ่อมน้ำพอกน้ำพุง นี่ครับ นี่ครับ ถ้าใครสนใจบนไซน์ซาวเฮาร่วมงานนำ มีแบรนด์เครื่องเสียงบ่ว่าจะเป็นว่าเทค บ่ว่าจะเป็นอเมเจอร์กิฟ หลายๆอย่างครับ หลายยี่ห้อนะครับมีเบิดครับอยากได้ไประบบเครื่องเสียงอาจารย์สายัณแล้วก็มีนะครับชุด วาเทคครับชุดไประบบเครื่องเสียงอย่างเดียว เออแต่ว่าตั้งเอาตู้บ่ได้ มีไฮดรอลิกคือของอาจารย์ขนอได้อาจารย์ขนอแล้วไฮดรอลิกครับ จากวงเสียงอีสานครับผม นี่ครับบรรยากาศเป็นของ ห่างของ มาสอมแซม เอออันเขาโกลังนะมันมีอะไรเปลี่ยนเยอะแยะมากมาย ว่าจะเป็นระบบไฟระบบ ตู้มอนิเตอร์มอนิเตอร์ เป็นเครื่องใช้หนังเขาก็มีนะครับเพิ่นใช้ โอ้นี่ อันนี้ของใหม่ตัวนี้ นี่ครับตัวนี้มาใส่แอมไปครับ หมอลำเรื่องต่อก่อนวงได้กระซามอยากได้ ท่านอาจารย์สายันไปมิกไห้นี่เพิ่นมิกเองเลยครับชุดเพิ่งเพิ่นนี่ ชุดนี้ชุดเป็นชุดว่าเทค ชุดเก่าของอาจารย์ขน้อยแต่เพิ่นมา modify ใหม่ โอ้ นี่มันโดน เสียเป็นเสียได้เสียขน้อยได้เสีย ไปงานเต็มเดือน มือละพันกว่านี่ลองเบิ่งสันแล้วเดือนหนึ่งมันตกหลายหมื่นอยู่ได้ครับเนาะ ผมหาเบิดปียังไม่ได้ทำหัวนอกเดือนหนึ่ง <laughs> นะครับดีใจน้ำจากขนอมีงานหลาย นี่ครับทีมงานนี่ ตื่นเช้ามากหาแนวเหตุได้นี่นะทีมงาน ออนตัวสองนี่สิเดินทางแล้วนี่เตรียมพร้อมไปหาเอาน็อต ไปหาหลักน็อตเขาบอกโอ้มวยน็อตเจ้าของโอ้น็อตเฮา โอ้ขอยืมขอยืมมาใส่ขันข้านทดสอบข้านนี้ข้านไฟบางเทื่อเขาขึ้นบ่ดีมันก็หักสิหักก็มาซ่อมแซม นี่ล่ะอีหยังพัก อีหยังพังเฮาก็มาซ่อมแซมอยู่ที่โกดังอุบลสายยันซาวนะครับพอมีเครื่องใหม่เครื่องมือมีอุปกรณ์เปลี่ยน ได้หลายอย่างนะครับพอได้มาถึงระบบระบบหงระบบไฟ เออมื้อนี้ก็ไฟไปซ่อมเหมือนกันนะครับโอ้ นี่ครับโกดังเฮาก็สิประมาณนี้นะครับ กันบ่มีงานรถก็กระจอดก็เต็มลำจอดข้างนอกก็มี เออ มีแต่รถหลายสุดแล้วครับงานบ่มี มีแน่นี่นะนี่ หน่วย ไปกับเสียงอีสานนะครับงาน เดือนหนึ่งบ่ต่ำกว่ายี่สิบงานเลย บ่ต่ำกว่ายี่สิบห้างานพุ่นนะครับ ก็มีบางเทื่อก็ยกเลิกแน่ เออ นี่ หม่องซ่อมไฟฝั่ง เออไฟหม่องใดที่มาเฮาซ่อมได้เฮาก็เอามาซ่อมที่มาซ่อมบ่ได้แสดงซ่อมบ่ได้ก็คือส่งซ่อมกับบริษัท ไฟนี่คือเป็น เอ็น พี อี นี่เพิ่นก็ซ่อมให้นะครับ เออพวกแอมพวกหยังนี่คันเฮาซ่อมบ่ได้เฮาก็ส่งซ่อม ครับนะ มีอะไรเปลี่ยน ตัวนี้ฟังเฮาก็ซ่อมยากเฮาก็เอาไปเป็นอะไร เออ บรรยากาศในโกดังมื้อนี้มื้อนี้เฒ่าแก่อาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์เพิ่นมาอยู่ครับวันนี้เพิ่นมีงาน เอฟ หนึ่ง เพิ่นเออไปตั้งเวทีเด่นอยู่แถวๆนี่แหละครับ ไปเล่นกลางเว้นเนาะเพิ่นก็ได้ไป ก่อน ตำมาคืนเพิ่นน่ะ ยามเช้ากับเด่นเนาะ นะครับบรรยากาศยามเช้ากับที่โกดังบนสายยันซาว นะครับ ทีมงานก็เตรียมพร้อม เตรียมอุปกรณ์ก่อนเดินทางอ่าซ่อมแซม ยังสีสิ่งบ่ดีมาหักมันพัง ซ่อมแซมนี่รถแห่เฮาก็เตรียมพร้อมสองงานกันเด้ เออรถแห่อุบลสายัณห์ซาวด์ นะครับมีอยู่สามคันสี่คัน ห้าคันกับคันหน่อยอีกคันหนึ่งจอดอยู่แถวอำนาจพุ่นครับ มีทีมงานไปบริหารงานทางผลเนาะครับเนาะจันปังปอนโปรโมชั่น มื้อนี้เสียงอีสานก็มีงานอยู่แถวนี้นะครับแถวอำเภอพิบูลจังหวัดอุบลราชธานีเฮานี่แหละครับเอ้าจังไดก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ